จ้า มื้อนี้แม่ใบหม่อนกับสิมาหมกหน่อไม้เด้อจ้ะ มาห่อหมกหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เราก็ได้หน่อไม้สดมาจ้า ได้หน่อไม้สดมาเราก็สิมาสับ สับสับเสร็จเราก็สินำมาต้มจ้า ต้มให้มันจืดเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มให้มันจืดเลยจ้า ต้มให้มันจืดเสร็จแล้วเราก็ปั้นล้างน้ำออกเนาะจ้ะเนาะ ล้างน้ำออกเราก็มา ยองใบยะนางใส่เนาะ ใส่กะทินำจ้า แล้วก็ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือ ตำบักพริก ใส่กระเทียม ใส่หอมแดงจ้าพี่น้อง แล้วก็คลุก คนให้เข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็สิใส่ปลาร้า ชูรส รสดี เราก็ปรุงแต่งรสตามใจชอบเราเลยจ้ะ แต่มื้อนี้ขั้นตอนนั้นเราบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ฟ้าวจ้า แต่มาเบิ่งวิธีการห่อเอาเนาะ ปกติแม่ใบหม่อนก็ห่อบ่งามดอกจ้ะ แต่ก็อยากเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่เราก็ฉีกตามนั้นเลยจ้ะ แต่เราใช้แม็กยิงเด้อจ้ะ ใช้แม็กยิงโลด สะดวกรวดเร็วดีจ้าพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวแล้วเนาะ เราก็ห่อไปเรื่อยเรื่อยจนกว่ามันสิเบิดเลยจ้ะ นี่ล่ะเหมือนในรูปเลยจ้ะ ห่อบับบับบับเลยจ้ะ เนาะ หมกหน่อไม้กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง หมกสองหมกสามพู้นล่ะถึงจะพออิ่ม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง คันผู้ใดมักหมกหน่อไม้ก็ได้ แม่ใบหม่อนก็ง่วนอยู่กับครัวนี่ล่ะจ้ะ หาแนวกินแลง ห่อไปเรื่อยเรื่อยจนกว่ามันสิแล้วพู้นล่ะจ้ะ ใบตองก็ถูกฝนรำเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิขาดใบบ่ค่อยงาม แล้วเราก็ค่อยค่อยห่อเอาจ้ะ ปั้นซ้ายปั้นขวา เดี๋ยวน้ำกะทิมัน ไหลนะจ๊ะ นี่แหละ เฮ็ดง่ายง่ายเด้อจ้า กับข้าวอีสานเนาะ หลังจากเราห่อเสร็จแล้วเราก็จะตั้งน้ำเลยจ้ะ แล้วก็เอา หมกหน่อไม้ที่เราห่อเสร็จเอาไปตั้งไฟเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ควันมันก็สิออกขึ้นมาแบบนี้ ถ้าผักเรามี เรามีผักอิหยังก็ใส่ไปโลดจ้า พอดีเรามีหน่อข่าเนาะจ้ะ หน่อข่านึ่งก็แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ กินกับน้ำพริก กินกับแจ่วกับอิหยัง หน่อข่าบ้านเรากำลังแซ่บเลยจ้ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เรียบร้อยจ้า